สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีธนูกันครับ ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยพลังงานและความตื่นเต้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการออกผจญภัยและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆราศีธนูเป็นราศีไฟที่มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนทำให้คนราศีนี้มีนิสัยช่างพูดช่างคิดมองโลกในแง่บวกรักการผจญภัยและมีจิตวิญญาณนักเดินทางด้วยบุคลิกที่เปิดเผยตรงไปตรงมาและมีมุมมองที่กว้างไกลราศีนี้จึงมักเป็นที่นิยมในหมู่เพื่อนฝูง ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนของราศีธนูจะเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นราศีเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกับราศีธนูสิ่งนี้จะนำพลังงานแห่งการขยายขอบเขตและเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆมาสู่ชีวิตของคุณคุณจะรู้สึกกระหายอยากแสวงหาสิ่งใหม่ ทั้งความรู้ประสบการณ์และการผจญภัยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนเมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้ามาในราศีกุม ซึ่งเป็นราศีตรงข้ามกับคุณอาจทำให้คุณรู้สึกถูกบีบรัดและถูกจำกัดบางประการโดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานช่วงนี้คุณอาจต้องใช้ความอดทนและวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงปลายเดือนดาวพลูโตและดาวศุกร์ที่เคลื่อนผ่านราศีธนูจะสร้างพลังบวกในเรื่องความสัมพันธ์และการสื่อสารให้กับคุณคุณจะสามารถสื่อสารและถ่ายทอดความคิดของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงนี้เหมาะที่จะเจรจาเรื่องงานหรือโครงการสำคัญสำคัญมีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจที่ดีกับผู้อื่น โดยรวมแล้วเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่สนุกและเต็มไปด้วยความท้าทายสำหรับชาวราศีธนูคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการเรียนรู้และขยายขอบเขตชีวิตแต่ก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดบางประการด้วยให้แสวงหาความสมดุลระหว่างการผจญภัยกับการรับผิดชอบเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแต่อย่าละเลยหน้าที่และพันธสัญญาที่มีอยู่เนื่องจากราศีธนูเป็นราศีที่มีพลังงานสูงการใช้ชีวิตที่เคลื่อนไหวและมีกิจกรรมหลากหลายน่าจะเหมาะกับคนราศีนี้มากกว่าการนั่งอยู่กับที่หากต้องทำงานประจำให้หาเวลาว่างเพื่อออกไปผจญภัยบ้างเพราะสิ่งนี้จะช่วยชาร์จแบตเตอรี่และเติมพลังชีวิตให้คุณเมื่อมีพลังบวกเข้ามาสิ่งดีๆก็จะตามมา ดวงชะตาราศีธนูเดือนนี้ การงานการเปลี่ยนงานการเสนองานและโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีธนูแล้วเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและโอกาสการงานใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นด้วยดวงดาวที่โคจรเข้ามาหนุนหลังทำให้คุณมีพลังในการก้าวสู่จุดหมายใหม่ และประสบความสำเร็จบนเส้นทางอาชีพอย่างแน่นอน ในช่วงต้นเดือนดาวพุธผู้ปกครองยุคธรรม จะเข้ามาอยู่ในราศีของคุณซึ่งหมายถึงช่วงเวลาแห่งการริเริ่มสิ่งใหม่โอกาสที่จะพัฒนาทักษะและต่อยอดศักยภาพของตนเองคุณมีความสามารถในการวางแผนคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบจนสามารถขับเคลื่อนโครงการสำคัญต่างๆให้บรรลุผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม หากคุณกำลังมองหางานใหม่ หรือวางแผนเปลี่ยนงาน ช่วงเวลานี้ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะเสนอตัวหรือยื่นข้อเสนอโครงการใหม่ๆเพื่อให้ได้รับตำแหน่งหรือโอกาสการงานดีๆที่ท้าทายความสามารถของคุณมากขึ้น แต่คุณก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบในการเตรียมเอกสารประกอบและวางแผนให้ดีก่อนยื่นเสนอ ในช่วงกลางเดือนจะมีปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว ในราศีของคุณซึ่งหมายถึงช่วงเวลาสำหรับการรวบรวมพลังและความมุ่งมั่นเพื่อคว้าโอกาสสำคัญที่คุณกำลังมองหาอยู่ทั้งโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งงานที่ท้าทายขึ้นไปหรือได้ทำงานที่ตรงกับความสนใจและความถนัดมากขึ้นอย่างไรก็ตามคุณต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะช่วงนี้อาจมีปัญหา ขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาได้ง่าย แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อดาวศุกร์เข้ามากระตุ้นความร่ำรวยเงินทองและรายได้ให้เพิ่มพูนมากขึ้นคุณจึงมีโอกาสในการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ หรือเงินเดือนที่สูงกว่าเดิมได้รวมถึงได้รับโอกาสใหม่ๆอื่นๆจากผลงานคุณภาพที่คุณสร้างขึ้นในช่วงต้นเดือนซึ่งจะนำไปสู่ความมั่งคั่งและความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้คือการใช้จ่ายเงินรายได้ที่ได้มาอย่างฟุ่มเฟือยขาดสติเพราะดวงดาว ยังกระตุ้นให้คุณมีพฤติกรรมหรูหราฟุ้งเฟ้อขาดความระมัดระวังในการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบได้คุณจึงต้องฝึกวินัยให้แก่ตนเองไม่ใช้เงินเกินตัวจนนำปัญหามาสู่ชีวิต ในภาพรวมแล้วชาวราศีธนูมีดวงชะตาการงานที่ดีในเดือนพฤษภาคมนี้ หากคุณมีสติวางแผนและเตรียมความพร้อมไว้ดีโอกาสใหญ่ ก็จะมาเคาะประตูหาคุณอย่างไม่ต้องสงสัยรอคุณแค่เพียงเปิดประตูนั้นออกด้วยความกล้าหาญและมีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพการงานพร้อมกับความสำเร็จก้าวหน้าที่รอคุณอยู่ข้างหน้า ดวงชะตาของราศีธนูดวงสมพงษ์และคู่ราศีเสริมดวง ราศีธนูเป็นราศีที่อยู่ภายใต้การปกครองของดาวพุธมีลักษณะนิสัย ที่กระตือรือร้น และรักการผจญภัยมองโลกในแง่บวกชอบสอดแสวงหาสิ่งใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นราศีที่จะเข้ากันได้ดีกับธนูจึงต้องเป็นราศีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในบางด้านโดยมีดังนี้ ดวงสมพงษ์คือ ราศีพิจิก พิจิกเป็นอีกราศีที่อยู่ภายใต้ปกครองของดาวพุธเช่นเดียว กันมีลักษณะนิสัยคล้ายคลึงกันคือชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คิดสร้างสรรค์ และรักเสรีภาพเวลาอยู่ด้วยกัน จึงมีความเข้าใจกันสนทนาพูดคุยได้ตรงประเด็นมีความคล่องตัวช่วยกันคิดและพัฒนาแนวความคิดใหม่ๆได้ดี อย่างไรก็ดีเนื่องจากทั้งคู่มีพลังงานจากธาตุอากาศ จึงทำให้ขาดความมั่นคงและมักเปลี่ยนใจง่าย หากไม่รู้จักควบคุมอาการเหล่านี้ อาจส่งผลให้ความสัมพันธ์พังพินาศได้ ดังนั้นหากสามารถรักษาความสมดุลของร่างกายและจิตใจคู่สมพงษ์นี้จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและกลมเกลียว ราศีคู่เสริมดวงคือราศีเมษราศีสิงห์และราศีกรกฎ ราศีเมษเป็นราศีที่อยู่ภายใต้ธาตุไฟมีนิสัยกล้าหาญหน้าแน่น ตรงไปตรงมาเหมือนกับชาวธนูที่มักตรงไปตรงมา และพูดจาตามแนวความคิดของตนเองโดยไม่ปิดบังเมื่ออยู่ร่วมกัน จึงมีความตรงไปตรงมาไม่เอาไปเอามาซึ่งเข้ากันได้ดีแต่ก็อาจมีปัญหาเรื่องชนะใจตนเองดื้อรั้นและขัดแย้งกันบ้าง ราศีสิงห์ก็เป็นอีกราศีที่มีธาตุไฟเป็นตัวแทนมีนิสัย กระตือรือร้น รักความสนุกสนาน จึงทำให้ชีวิตคู่ของชาวธนูกับคนราศีสิงห์ ไม่มีเบื่อหน่ายอยู่เสมอแม้จะอาจมีปัญหาเรื่องความทะนงตนและความรักตัวเองของทั้งสองฝ่ายบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับขัดแย้งกันมาก ราศีกรกฎน่าจะเป็นราศีที่ดีที่สุดคู่เสริมดวงของราศีธนูเนื่องจากกรกฎ เป็นราศีที่มีนิสัยอดทนจริงจังและมีเหตุมีผลในขณะที่ธนูมักคิดอะไรคึกคะนองหากสามารถผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับทั้งคู่ได้เป็นอย่างดี ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ตามราศีนี้คำพยากรณ์ เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ